สวัสดีครับน้องๆหนูๆหลังจากที่เรียนรู้วิธีการออกแบบในลักษณะ 2 มิติผ่านไปแล้ว 2 ครั้ง ในวันนี้ครูมิตรก็จะพาทุกท่านไปเรียนรู้การออกแบบ ในลักษณะที่เป็น 3 มิติในสไตล์ PERSPECTIVE เป็นอย่างไรไปดูรายละเอียดกันเลยครับ คำว่า PERSPECTIVE หรือในภาษาไทยเรียกว่าหลักทัศนียภาพ ซึ่งหมายถึง ลักษณะของการมองเห็นภาพตามความเป็นจริงที่ตาของเรามองออกไปเบื้องหน้า เห็นสิ่งต่างๆมีลักษณะของความเป็นจริงในเรื่องระยะที่เป็น3มิติ โดยที่สามารถที่จะมองเห็น ได้ทั้ง3ระยะนั่นก็คือใกล้กลางไกล ถ้าเรามองวัตถุมองสิ่งของมองธรรมชาติหรืออะไรต่างๆในลักษณะที่ เห็นภาพที่อยู่เบื้องหน้าและมีความลึกมี3ระยะลักษณะนี้เราจะเรียกว่า PERSPECTIVE ซึ่งเราจะเอาหลักการนี้มาใช้ในการถ่ายทอดในการวาดรูปในการแสดงเรื่องราวหรือในการออกแบบให้เป็นวัตถุเป็น สิ่งของ ซึ่งจะทำให้มี ลักษณะของความเป็นจริงเกิดขึ้นอย่างชัดเจน วิธีการสังเกตว่า รูปนั้นๆเป็น PERSPECTIVE หรือไม่ ก็มีข้อสังเกตได้อย่างง่ายๆนั่นก็คือ วัตถุที่อยู่ใกล้ตาที่สุด จะมีขนาดที่ใหญ่ชัดเจน ส่วน วัตถุที่อยู่ในระยะกลางและไกลก็จะมีขนาดที่เล็กลงตามลำดับ ดูไม่ยากครับ PERSPECTIVE เป็นการถ่ายทอดตามความเป็นจริงในเรื่องของระยะใกล้กลางไกล การเขียนรูปด้วยหลัก PERSPECTIVE นั้น สามารถเขียนได้ใน3มุมมองด้วยกันนั่นก็คืออันที่1มุมมองที่เป็นตาคนมอง นั่นก็คือวัตถุจะวางอยู่ทับเส้นระดับสายตาพอดีจะเห็นด้านหน้ากับด้านข้างเท่านั้น มุมมองที่2คือ มุมมองที่เรียกว่าตานกมองหรือ Bird Eye View ในมุมมองนี้รูปจะอยู่ด้านล่างใต้เส้นระดับสายตา นั้นเมื่อรูปออกมาแล้วก็จะเห็นด้านหน้า เห็นด้านข้างและเห็นด้านบนของวัตถุ นี่แหละครับ 3 มิติในแบบเปอร์ที่เป็น Bird Eye View หรือตานกมอง ในมุมมองที่ 3 ก็คือการเขียนรูปในแบบตาหนอนมอง ก็คือจะเห็นด้านล่างของวัตถุ เห็นด้านข้างและเห็นด้านหน้า โดยที่เส้นระดับสายตานั้นจะอยู่ด้านล่างสุด เหมือนกับว่าเรามองวัตถุที่อยู่เหนือศีรษะเราขึ้นไปนั่นเอง เรามาดูภาพตัวอย่างที่ใช้หลักการ Perspective กันนะครับว่าเป็นอย่างไร ภาพตัวอย่างของงานออกแบบในเรื่องราวของตัวอักษรที่ใช้หลัก Perspective ก็มีดังต่อไปนี้ แล้วเราจะเขียนภาพในลักษณะที่เป็น perspective ได้อย่างไร เราก็ต้องมาเรียนรู้องค์ประกอบของโครงสร้างในงานเปอร์ก่อน ลำดับแรกก็คือจะต้องมีเส้นระดับสายตาหรือ horizontal line ซึ่งเส้นนี้จะเป็นเส้นที่เริ่มต้นในแนวนอนของหน้ากระดาษ มีตัวย่อว่า HL วิธีการลากเส้นนี้เราจะลากเพียงเส้นเดียว แต่สามารถจัดได้ในหลายๆแนว เช่นเอาไว้ด้านบน เอาไว้ด้านล่าง หรือไว้ตรงกลาง เมื่อเราใส่เส้นนี้ลงไป ก็จะแบ่งพื้นที่ในแนวนอนได้เป็น2ส่วนด้วยกัน องค์ประกอบที่2ก็คือจะต้องมีจุดรวมสายตาหรือ vanishing point ซึ่งจุดนี้ก็จะต้องอยู่บนเส้นระดับสายตาอีกทีหนึ่ง ซึ่งเมื่อจุดและเส้นมาอยู่ด้วยกันแล้ว ก็จะเกิดเค้าโครงของทัศนียภาพที่จะเป็นความลึกขึ้นมาทันที โดยที่เราสามารถที่จะกำหนดระยะบนพื้นด้านล่างที่เป็นใต้เส้นระดับสายตาลงไปได้ถึง 3 ระยะตลอดจนด้านข้างและด้านบน ก็สามารถที่จะกำหนดให้เป็นเค้าโครงของระยะได้เป็น 3 ระยะได้เช่นเดียวกัน จากที่บรรยายมาทั้งหมด ก็หวังว่าเด็กๆคงจะพอเข้าใจหลักการของ perspective นะครับ ทีนี้ครูมิตรจะพาทุกคนไปดูวิธีการในการสร้างรูปด้วยหลัก perspective ไปดูกันเลยครับ ครับ ต่อไปนี้เราจะมาดูวิธีการออกแบบโดยใช้หลัก perspective กันนะครับ ทุกคนพร้อมแล้วนะครับ พร้อมแล้วลากเส้นนอนนะครับ ลากเส้นนอนที่เราเรียกว่าเส้น GL เพื่อเป็นฐานของผลงาน จากนั้นเพิ่มเข้าไปอีก 5 เส้น มันก็จะเป็นแนวนอนใน 3 คู่ที่เรารู้จักกันดีคือบนกลางล่าง จากนั้นขีดเส้นตั้งในแนวโค้งตามสไตล์ของเรา แบ่งช่องตัวอักษร 3 ช่อง ซึ่งก็จะมีตัวอักษร 3 ตัวในวันนี้ก็คือ W N W พร้อมด้วยช่องไฟ จากนั้นจัดภายในช่องตัวอักษรเพื่อจะได้เป็นตัวอักษรตามความเหมาะสมตามสไตล์ของแต่ละคนอีกทีหนึ่ง นี่แหละครับ โครงสร้างที่เป็นการเริ่มต้นในแบบ 2 มิติได้แล้วครับ จากนั้นเราจะทำให้เป็น 3 มิติโดยการใส่เส้นบนสุด ซึ่งเราเรียกว่าเส้นระดับสายตาหรือเส้น HL พร้อมด้วยจุด VP หรือจุดรวมสายตา การจัดแบบนี้คือการจัดในแบบตานกมองครับ จะเห็นด้านบนเรียบร้อยแล้วครับ ลากเส้นจากตัวหนังสือไปหาจุด VP ทั้งหมดทั้งด้านบน ทั้งภายในและด้านล่างดึงไปหาจุด VP เพื่อจะได้เป็นด้านบนและด้านข้างของผลงาน เราจะลากเส้นตรงผ่านไม้บรรทัดนะครับ ทั้งหมดนี้คือเค้าโครงของงานในแบบ 3 มิติที่เป็นสไตล์ Perspective เรียบร้อยแล้วครับ ชั้นที่ 1 เราจะให้มี 2 ชั้น 3 ชั้นด้วย พอได้เค้าโครงบางๆ เราก็ใส่เส้นหนักให้เป็นเส้นจริงของผลงานที่เราจะให้เป็นสไตล์ 3 มิติในแบบ Perspective ใส่เส้นหนักลงไปเลยครับ เพื่อความชัดเจนของผลงาน หลังจากที่เราได้มีโครงสร้างมาเรียบร้อยตามแนวของ Perspective One Point ที่เป็นด้านบนหรือตานกมอง ได้แล้วครับ W N W นี่คือชั้นที่ 1 ที่เราต้องการ จากนั้นเสริมด้วยชั้นที่ 2 และที่ 3 ให้เป็นความลึกไปสู่ภายในที่เป็นระดับกลางและเป็นระดับไกล ชั้นที่2ที่3นี้เป็นการเสริมเล่นๆตามความคิดสร้างสรรค์ดูที่ว่าจะเป็นอย่างไร แต่เราเห็นแล้วนะครับ มี2ชั้น3ชั้น เราจะลบออกก่อนนะครับ ชั้นที่2และชั้นที่3เพื่อเราจะมาดูในเรื่องของสีกัน Bird Eye View ครับ ลบออกก่อน ทีนี้ลองมา ดูวิธีการใส่สี เด็กๆครับ ในเมื่อเป็นงาน3มิติ เราก็จะใช้สีให้เป็น3ลักษณะเลย3สีหรือ3น้ำหนักไปเลยจะได้เห็น3มิติที่ชัดเจน เราจะเริ่มจากด้านหน้าก่อน ด้วยน้ำหนักสีเดียว เรียบๆ ครับ ด้านหน้า เสร็จเรียบร้อย ต่อไปเราจะใส่น้ำหนัก ที่เป็นด้านบนหรือแปลน เลือก สีดำครับ จัดสีดำลงไปเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเสร็จเรียบร้อย ต่อไป ด้านข้างทั้งหมด เราจะไม่ปล่อยว่างไว้เลย ด้านข้างด้วยสีม่วงเข้มเรียบเรียบ ใส่ให้หมดครับ ด้านข้างที่เหลือ เสร็จแล้วครับ3มิติ ใน คำว่า WNW สวยงามมากครับ นี่คือสไตล์ Perspective ที่ให้ ความสมจริงในเรื่องของการมองเห็นที่เป็น ระยะใกล้จากด้านหน้าไปหาระยะกลางระยะไกลที่เป็นด้านในของตัวรูป เป็นไงบ้างล่ะครับ หลังจากที่ชมการสาธิตการ ออกแบบโดยใช้หลัก Perspective ผ่านไป ก็หวังว่า ทุกคนคงจะสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในการออกแบบชิ้นงานในสไตล์ Perspective ได้ ไม่ว่าจะเป็นในมุมมองที่เป็นตาคนมอง ตานกมองหรือตาหนอนมอง อย่าลืมใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไปด้วย ทั้งสีทั้งเส้นทั้งลวดลาย งานของเราก็จะดูน่าสนใจน่าตื่นเต้นเป็นพิเศษ ลองทำกันดูนะครับ ครูมิตรก็หวังว่าคลิป การเรียนการสอนวิธีการออกแบบภาพสามมิติด้วยหลัก perspective ในชุดนี้ คงจะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนไม่มากก็น้อย ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้พบกับความรู้ใหม่ๆในทางศิลปะ สำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ